นี่ครับแหนแดงเราก็จะ ปล่อยลงใน บ่อเพาะลูกออสนะครับเพราะว่าถ้าปล่อยใน บ่อกบเนี่ยกินหมดแน่นอนเลยครับแล้วก็ทยอยตัก นะครับ อันนี้ เป็นอาหารเสริมนะครับท่านผู้ชม เป็นอาหารเสริมนะครับ ให้ ลูกกบลูกออสนะครับ กบพ่อแม่พันธุ์กินได้หมดเลยนะครับ สาหร่ายโซฟิล่าเนี่ยมีโปรตีนสูงมากนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราสามารถเพาะพันธุ์เองได้ขยายพันธุ์เองได้นะครับ ก็เพียง เติมน้ำนะครับเติมน้ำลงไปแล้วก็ มีดินใส่ดินลงไปนะครับแต่ในกรณีที่ผมเนี่ยไม่มีดินนะครับท่านผู้ชม ไม่มีดินนะครับอาศัยว่าเป็นมูล กบนะครับ มูลลูกออสอย่างเงี้ยนะครับเป็นอาหารนะครับ ก็สามารถ ได้ทำได้เหมือนกันนะครับ เป็นมูลสัตว์นะครับแล้วก็ กับดินกับน้ำนะครับถ้าเราจะแยกขยายก็จะทำให้โตเร็วนะครับ เนี่ยถ้าสีเขียวเนี่ยแสดงว่าโปรตีนเขาเต็มที่นะครับแต่ถ้าเป็นเหลืองๆเนี่ยแสดงว่า อาหารเขาไม่สมบูรณ์นะครับ ถ้าอาหารเขาไม่สมบูรณ์ หรือว่ามี หนอนหรือว่ามีแมลงไปเจาะนะครับเพราะว่าเขาโปรตีนสูงแล้วก็จะออกสีแดงๆนะครับ ไปเดี๋ยวเรา นำไปให้ กบกินกัน ให้เป็นบ่อดินนะครับมากินอาหารกันนี่มาแล้ว <laughs> อ่า โอ้โอ้กระโดดกินคล่องด้วย อ่ะ ก็เป็นอาหารลดต้นทุนได้ดีเลยทีเดียวแล้วก็โปรตีนสูงมากนะครับขยายพันธุ์เองได้นะครับ หากท่านใดที่จะเพาะเลี้ยงกบแล้วก็เป็นการลดต้นทุน นะครับ นะครับ อาหารกบได้ดีเลยทีเดียวนะครับ หาได้จากธรรมชาตินะครับแต่นี่ผมสั่งมาจากฟาร์มที่อยุธยานะครับ สาหร่ายโซฟิล่านะครับมาแล้วก็ก็ซื้อมาครั้งเดียวครับท่านผู้ชมซื้อมาครั้งเดียวแล้วก็ ขยายพันธุ์นะครับ โดยการเติมน้ำนะครับเติมดินแล้วก็ใส่มูลวัวของผมเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็มูลเป็ดมูลไก่คือใส่มูลสัตว์ไปนะครับ ได้เหมือนกันนะครับ บางทีก็ไปฝากไว้ นะครับในบ่อเพาะ ลูกอ๊อดกบนะครับเพราะลูกอ๊อดกบก็จะใช้ตรงนี้แหละครับเป็นอาหาร นะครับ ใช้เป็นอาหาร แต่นี่เขาจะกินไม่เยอะเนาะ จะกินไม่เยอะแล้วก็ทำให้อัตราการขยายพันธุ์เร็วเพราะว่าเขามีมูลของ ลูกอ๊อดกบด้วยนะครับแต่ถ้าเอาไว้อย่างเงี้ยแป๊บเดียวนะครับก็จะหมดแล้ว นะครับ แต่ว่าจะทยอยมากินแล้วนะครับ นะครับลงไปละอ่ะ ก็จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะครับ เวลาเราให้นะครับอของผมเนี่ยเพราะว่าอันนี้เป็นบ่อดินนะครับแล้วฝนตก นะครับก็จะเชิญแฉะนิดนึงเวลาเราเปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับเราก็ถึงให้ทีนะครับ อันนี้ก็สองวันนะครับเปลี่ยนที สองวันถึงสามวัน นะครับ เหมือน มันมีลูกอ๊อดกบติดมาด้วยเมื่อกี้นะครับ โอเคนะครับเราก็จะปล่อยให้เขากินไปอย่างนี้นะครับก็เดี๋ยวยังไงก็ลองเอาไปทำดูนะครับง่ายๆครับท่านผู้ชมดูแล้วไม่ยากเลยนะครับ ครับเดี๋ยวก็เติมผักตบชวาลงไปนะครับผักตบชวานี่ก็จะรอเลือกน้ำเน่าเสียนะแล้วก็เป็นอาหาร ใส่ชุดแรกลงไปนี่ก็หมดแล้วนะครับกบกินหมด นะครับ อ่าเขาจะกินเก่งเนาะเราก็ต้องหาวิธีลดต้นทุน ครับมีอะไรก็ แลกเปลี่ยนกับทางช่องนะครับหรือว่ามีประสบการณ์ดีๆก็แลกเปลี่ยนเข้ามานะครับ คอมเมนต์เข้ามาด้านล่างได้เลยนะครับขออภัยที่ที่ ตอบ เอฟ ซี ไม่ทันนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ลงไปที่เรื่องของ แปลงนานิดนึงนะครับก็ช่วงนี้ในช่วงหว่านข้าวเนาะ โอเคครับก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างครับเดี๋ยวยังไงจะรบกวนทยอยตอบ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้กับทางช่องวิถีคนบ้านแบบพอเพียงด้วยดีเสมอมาครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ